สวัสดีครับ มากินเนื้อจระเข้นำกันเด้อครับ มื้อนี้
บุงแก้ว
เนื้อจระเข้ ผัดเผ็ดได้เนาะ
อยู่ใกล้น้ำของว่าสิบ่อึดของกินบ่แม่นได้
ปลาเดียวเอาขึ้นเบิ่งนี่
โอ้ย อยู่ใกล้ยามนี่อึด น้ำกอง
ตักขึ้นเบิ่งปลาเดียว ตักให้เขาเบิ่งเบิ่ง เคยกินบ่ เคยกินบ่เนื้อจระเข้นี่
ผู้ใดอีกไปกล้ากินตัวเงินตัวทองยังลอยอยู่ เป็นบ้านเฮาอยู่
บ้านเฮาเว้ย
เนื้อจระเข้
ขนาดได้เหี้ย
อันนี้
มันปิ้งแล้วก็
ขามัน
ผักลาบเนาะ ปิ้งแห้ง
ขาจระเข้มาผัดเผ็ด เอ้ย
แตกแล้วบ่
เบิ่งเบิ่ง
ได้แล้วบ่
นี่พ่อครัวผัดเผ็ด
ดอกเกดได้
เชฟห้าดาว
ผัดเผ็ดจระเข้ ตีนจระเข้ เป็นสมุนไพรของจีน
เอาใหญ่ไปใหญ่
ใหญ่เมื่อเนาะ สลบเลยนะ ใหญ่
นอนจนที่เมียหยิบจักจืดๆ จืดๆ ได้นอนโพด มันแม่นหยังวะ มันยกคักยกแน่
ตีนจระเข้ จระเข้ตีนมันเอามาผัดเผ็ดนี่ เคยกินบ่เจ้า
โอ้ย มันเท้ากันมาคักเลยเด้ ถ่ายก็ได้
เอาให้เขาเห็นนำแหละ กินสัตว์ใหญ่สัตว์เตจระเข้
เห็นแต่จระเข้กินคน
เออ
คนกินจระเข้
บัดนี้คนกินจระเข้
เอาแต่ยังหน่อยก็
เนี่ย นี่ตัวนี้มานั่น
ไปน้ำแกงเขาก็ย่าง แก่แก่ ย่านเลย
เกิดมาเขาก็ซากันนะ ลงน้ำพักตัวผู้ใหญ่ตัวว่า ลงน้ำผู้เดียวลงไปเด้อ แข่กินหัวเด้อ ย่านเนาะ แล้วเกิดมาบ่เคยเห็นจักเทื่อดอกแข่ว่า เขาเว้าเป็นตำนานกันก็เลยว่าย่านตัว
ย่านเนาะ เห็นน้ำ
ก็เลยย่านไปเลย เว้าไปเลย
เห็นน้ำเด้อก็ย่านเนาะ
เออ ลงแม่น้ำใหญ่ก็ย่าน แต่ว่าเฮาก็ย่านที่ได้ลงน้ำโตนลงเอาเทื่อเทื่อก็โตนท่วมคนก็แล่นแล้วเด้ ถ้ามันมีคนหลายอะ
ใหญ่ไปใส่ละ
ผัดเผ็ดเด้อ
เอาโทรศัพท์มึงนี่จุ่มลงหม้อนี่
ถ่ายหาจระเข้
เออ
ตายหาอันจระเข้ลงไปมุดเอาในน้ำ ฟดโอกๆ ก็ตายออกหมดติ <laughs> น้ำฟดออกๆ บัดนี้
ຕົ້ມເປື່ອຍໆແລ້ວຫວາ?
แซ่บๆ เปื่อยๆ เชฟว่าสั่งเปื่อยๆ โลด. ເອົາສຸກໆ.
ຕັດຜົມ.
ກິນເບິດໜັງມັນນີ້ຈັ່ງແຊບເນາະ ຈັ່ງເຊົາໜາວ.
ໂອ້ຍ ກິນເບິດໜັງ ໄປກິນໜັງກໍເບິດໝ່ອງກິນເດ້ເວີຍ ຕີນມັນ.
ບໍ່ ເຊຟວ່າກິນເບິດໜັງໂລດ ເຊຟບອກ.
ມາດຽວ.
ຮະ?
ເອົາຊິ ປີໃໝ່ນີ້
ເຊຟອອກຈາກໂຮງແຮມຫ້າດາວ.
ໂອ້ ໜາໆແນ່ເລີຍນີ້.
ເປັນຊ່າງໜາວບໍ່?
ມັນຢາກເມົາມັນຕິ.
ບໍ່.
ຕອນແລກວ່າຊິຖອນກັບເທິງສອງຄົນ ມີໃຜຖອນນຳ ວ່າສອງຄົນພໍແລ້ວ ມັນບໍ່ໄດ້ຖອນ ມັນຊິໄປຝັງເລີຍນີ້.
ຝັງຕິ ນ້ຳເດີມໜ້ານີ້.
ບໍ່ເຫັນໃສ່ໃຄຊິຮູ້ ແຕ່ວ່າເຈົ້າບໍ່ກິນ ແຕ່ຍາວ.
ອ້າວ ກິນກະຈັ່ງດົງເຂົາເບິ່ງອີກ.